ว่ากันว่าที่นี่คือสถานที่ที่มีโอโซนติดอันดับ 1 ใน 7 ของโลก เที่ยวไปด้วยเที่ยวกับไอซ์วันนี้พามาเที่ยววังน้ำเขียว หลายคนอาจจะเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นไอซ์พามาเที่ยวชม Forest Garden สวนสนฉัตรที่มีฟอร์มสวยมาก ใครกำลังจัดบ้านแต่งสวนหรือว่าอยากจะแต่งคาเฟ่หรือร้านอาหาร ไอซ์ขอแนะนำต้นสนฉัตรเลยค่ะ นอกจากให้ความสวยงามแล้วก็ความร่มรื่น เขายังดูแลง่ายและทนทาน ทนแล้งได้ดีแล้วก็มีอายุยืน เป็นใบไม้เขียวตลอดปีไม่ร่วงให้เก็บกวาดบ่อย แล้วใครเป็นสายมูนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ ยังเป็นไม้ประดับมงคลด้วย เสริมความสงบความร่มเย็นแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ Forest Garden เนี่ยเขาขายเมตรละ 1,000 สามารถมารับที่หน้าสวนได้เลยนะคะ พาชมสวนฉัตรแล้วมาพาเก็บเสาวรส เสาวรสที่ไอซ์เก็บนะคะ เป็นพันธุ์ไทยนุง เขาจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้วก็กลิ่นหอม ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ปกติจะเห็นแต่ไอซ์อะรีวิวแต่ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟ วันนี้มาในโหมดของไอซ์ชาวไร่บ้าง ใครที่สนใจต้นสนฉัตรไม้มงคลประดับบ้าน ทรงสวยฟอร์มสวย ต้องสนฉัตรจาก Forest Garden รับหลายต้นมีราคาพิเศษ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ